สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ผมใช้เด็กไปซื้อ ชา ชาเย็น ป่านนี้ไม่มาเลย นะอ๋อนี่มาแล้ว แล้วชาไหนชาผมอ่ะ มาเข้ามาเลย อะไรอ่ะ มาใกล้ๆมาใกล้มองไม่เห็น อะไรอ่ะ นี่อะไร
ชาไข่มุก
ฮะ
ชาไข่มุก
พูดดังๆ
ชาไข่มุก
เอาพ่อสั่งชาเย็นไม่ใช่เหรอซื้อบ้านใคร
บ้าน
บ้านใคร ลืมอีกแล้วเท่าไหร่
สิบบาท
บอกเอาชาเย็นบ้านบ้านหลังนี่เอาอะไรมาไหนดูซิยกไปสิ นี่มันชาไข่มุกนี่ไม่ชาเย็น ชาเหมือนกันใช่ไหม เอาไปกินเลยปะ กินเปล่า อ้าวแล้วสรุปแล้วพ่อกินอะไรอ่ะ อดแดกว่างั้น ใช่ไหม สั่งชาสั่งชาชาเย็นได้ชา ชาไข่มุกครับ ชาเหมือนกัน เราเราผิดเอง สั่งเด็กว่าชา ชาอะไร
ชานมเย็น
ชานมเย็นแต่นี่ได้ชาไข่มุกอ่ะชาเหมือนกัน แดกก็ชาทั้งตัวเลยใช่ไหม ขำ เอากินพ่อให้กินโอเค